หืม ครับมื้อนี้ออกมาเบิ่งเพิ่งนะครับที่ที่เฮ็ดไว้นะครับตั้งไว้ตั้งแต่วันที่เอ้ยสามสี่เดือนแล้วมั้งครับนี่เข้าทุกกล้องนะครับนี่ก็เข้าทุกกล้องนึงนะครับนี่ก็ เขานี่ก็เข้าแล้วนะครับไปยังมาเบิ่งอีกกล้องนึง เป็นไงเนาะเข้าบ่เนาะอีกกล้องนี่ เป็นยังไงเนาะ ตามครับตั้งไว้หากล้องครับตั้งไว้หากล้อง ก็มื้อนี้มาผู้เดียวครับ <laughs> ตั้งไว้หากล้องแต่บ่รู้ว่ากล้องนี้เป็นไงเนาะเขาบ่ครับเขาเขาคือกัน แต่ว่าจังไหนแม่หลายบ่เนาะสิได้พอสองสามขวดบ่ เบิ่งเบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งโอ้ย โอ้ยเขาอยู่ครับเขาอยู่กับแม่บ่หลายปานใด แม่บ่หลายบ่หลายเอาเบิ่งอีกกล้องที่สาม ยังเบิ่งกล้องที่สามครับ บ่รู้ว่าจะเข้าอีกบ่กล้องนี่ ใกล้ใกล้สิใกล้สิได้เก็บนะครับเดือนห้าเดี๋ยวน้ำผึ้งเดือนห้า จังสิเอานะครับ เขาบ่เนาะกล้องนี้พี่น้อง เขาบ่เขาบ่ เขาบ่หรือว่าออกแล้ว เขาบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับเขาบ่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับเบิ่งก่อนนะครับได้แม่บิดโอ้ยเขาอยู่ครับเอาอยู่แก่บ่เข้าปากเข้าปากกับเขาออกทางข้างครับออกทางข้าง เขาอยู่ครับเขาอยู่ ฮะกองที่สี่ ยังมากองที่สี่กองที่สี่ เขาอีกบ่เนาะ นะครับทำเลครับที่ตั้ง ตั้งทำเลตามทำเล ใกล้น้ำ หมดครับอีกสองกอง ว้า เหตุงานเมื่อยเลยยังมาเบิ่งเผิงอีก เบิ่งอย่างไรมันเขาบ่เนาะกองนี้นะครับกองที่ห้าหมูเนาะเดี๋ยวเห็นเห็นไกลๆนั่น บ่อยู่บ่กองนี้เฮ้ยมันเขาลักเอาแล้ว <laughs> โอ้ โอ้กองนี้ก็เขาอยู่พี่น้องเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่ครับเขาอยู่ เขาอยู่ครับกองนี้โอ้เอาเบิ่งกองที่ห้าครับกองที่ห้า กองที่ห้า บ่ไกลกันดอกกองที่ห้าก็ได้ เบิ่งกองที่ห้าเบิ่งกองที่ห้า นะครับกองที่ห้าเป็นไงเนาะ อยู่ให้บ่เนาะ กองที่ห้านี่ เอ้ากองที่ห้าก็อยู่ครับอยู่อยู่อยู่นะครับกองที่ห้า เขาคือเก่าเขาเขาเขาเอารอเบิ่งผลเดือนห้าจักสิได้จักกวด จะพอหา กล้องเนี่ยนะครับ โอ้ยเมื่อยเลยเอาสนิทก่อนนะพี่น้องเนาะเอาเอาเอาเมื่อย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 ปวดขายัง